สวัสดีครับพี่หมอนางฟ้าครับฮะวันนี้ก็มีคำถามนางฟ้านะครับ ช่วยไขข้อข้องใจนิดนึงนะครับก็คือว่าเนี่ยถามเข้ามาใน Facebook นะครับว่า บริเวณฟันหน้าของน้องๆนะครับเริ่มมีเป็นวงๆสีดำๆนะครับต่อๆกันอยากจะทราบว่าอันนี้เนี่ย
คืออะไรอะครับผม
ค่ะ ถ้าลักษณะเป็นสีดำๆแล้วก็ เป็นวงๆลักษณะเป็นมีเป็นรูด้วยนะคะ สีดำหรือสีน้ำตาลก็ได้นะคะ ก็คือส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะของฟันผุนะคะ แล้วก็เป็นระยะที่ค่อนข้างจะลุกลามเป็นรูให้เห็นแล้วนะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็คือถ้าเห็นแบบนี้ก็ควรจะพามาพบคุณหมอฟันไปอย่างเร่งด่วนใช่ไหมครับ
แนะนำอย่างมากค่ะ เพราะว่า
ครับ
ก็คือถือว่าเป็นฟันผุแล้วอะค่ะ ควรที่จะได้รับการรักษาแล้ว
ครับฟันผุลักษณะแบบนี้นะครับ มีวิธีที่จะป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นได้ไหมครับ
คือลักษณะของการป้องกันเนี่ยก็คือจะประกอบไปด้วยหลาย ๆ ด้านด้วยกันนะคะ ซึ่งต้องอาศัยความร่วมมือของคุณพ่อคุณแม่เป็นหลักนะคะ การป้องกันที่ง่ายแล้วก็ดีที่สุดก็คือการทำความสะอาดช่องปากนะคะ ซึ่งในเด็กเล็กเนี่ยก็ทำได้ดีที่สุดก็คือเป็นการแปรงฟันนะคะ แล้วก็อยากแนะนำว่าการแปรงฟันเนี่ยควรจะใช้ยาสีฟันฟลูออไรด์ร่วมด้วย ก็จะเป็นสารที่ช่วยป้องกันได้อย่างมีประสิทธิภาพอีกสารหนึ่งนะคะ
คุณหมอนางฟ้ามากนะคะผม